ข่าวดีรับท้ายปีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังครับ ล่าสุดทีมกระทรวงพาณิชย์บินลัดฟ้าไปเจรจาไกลถึงซาอุดิอาระเบีย และประสบความสำเร็จ ปิดดีลส่งออกล็อตใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ โดยคุณศุภจีสุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เข้าพบกับ CEO บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านความมั่นคงทางอาหารของซาอุ ที่กรุงริยาดผลการเจรจาก็คือซาอุตกลงสั่งซื้อมันสำปะหลังอัดเม็ดล็อตใหม่ทันที 30,000 ตัน สาเหตุที่เขาเลือกไทยนะครับ เพราะว่าเราตอบโจทย์ 4 ข้อหลักของเขาได้ครบถ้วนก็คือ 1. ราคาเหมาะสม 2. คุณภาพได้มาตรฐาน 3. ส่งออกได้ตามความต้องการ และ 4. มีสินค้าต่อเนื่องไม่ขาดช่วง ซึ่งเรื่องของความต่อเนื่องนี่สำคัญมากครับ และที่น่าดีใจไปกว่านั้นนะครับ ก็คือการวางแผนร่วมกันว่า ถ้าล็อตนี้ราบรื่นปีหน้าเขามีแผนจะสั่งซื้อเพิ่มอีก 100,000 ตันครับ นอกจากนี้ไทยยังได้เสนอสินค้าเกษตรอื่นๆ เพิ่มเติมด้วยเช่น ปลายข้าวหญ้าเนเปีย และอาหารสัตว์ ซึ่งทางซาอุก็ให้ความสนใจที่จะร่วมธุรกิจกันยาวๆเลยครับ ถือเป็นการขยายตลาดครั้งสำคัญ ที่ช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศ และสร้างความมั่นคงให้เกษตรกรไทยได้อย่างดีเยี่ยมครับ